มา 1 พรรษาเท่านั้น จอมขวัญเอ๋ย ไม่บวชเลย 1 พรรษา หลอกตาหวาน ถ้าบวชเกินแล้วหนอ น้องหนอนาง เดี๋ยวจะพาเป็น ไม่เชิญชม แต่พี่คิดว่าแล้ว
อันนี้คือเส้นผูกเก้าเส้นเนาะ นี่อัดวิดีโอไว้ก่อน
เอานี่นะ บาตร
<laughs>
คือออกมาเบิดนะ
<laughs>
ได้อยู่ดอก ได้ ง่ายบ่ แต่ก็คือมัดก้นมันไว้เลย
โลโล อ่ะ มึงฮะ ท่านผู้อาวุโส
ครับ ตอนนี้นะครับ พวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็กำลังสิห่อบาตรนะครับ ผู้ใดมีของดีหรือว่ามีหยังสิใส่ในบาตรนะครับ ขอเชิญนะครับ
มัดขามันตรงนี้
เอาไปงาน รูดให้มันเสมอกัน เดี๋ยวตังค์ก่อนครับ พ่อแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ลูกหลานก็จะได้สมมาคารวะ เพื่อช่วงบ่ายโมงเป็นหลักๆ นะครับ ยึดถือตอนนั้นก่อน ช่วงนี้นะครับ ก็เวลาก็ 3 โมงครึ่งนะครับ 3 โมง 37 ศรีสู่ขวัญก็คงจะใช้เวลาพอดีนะครับ ครับ การแห่นะครับ ก็ได้ยินทาง ผอ.บุญทันเพิ่นบอกว่า ออกจากเฮือนเจ้าภาพก็สำหรับขบวนนะครับ พอได้เว้าแล้วก็เลยบ่อยากวางไมค์คือว่าล่ะ มันแสบหายไหม
<laughs> มันแสบ หนึ่งแสบ เอา
ครับ ก็สำหรับตั้งขบวนนะครับ
เขาเคลื่อน
ขั้นแรกนะครับ
เลื่อนหาเลยเนาะ
แม่นครับ เคลื่อนหา
นะครับ ก็ ทีนี้ คุณพ่อคำตานะครับ หรือว่าลุงเคนนะครับ ที่คนรู้จักทั่วไปนะครับ เป็นคนสะพายบาตรนะครับ แล้วก็ นางกับบุญ นะครับ ที่เป็นคนถือผ้าไตร นะครับ ข้าง นาคนะครับ แล้วก็คนที่สองนะครับ คือ
สำรับ กับข้าวออกมา
ใบพลูจักใบ ใบโพธิ์ ใบโพธิ์จักใบ
พอจะรู้
เก้าบ่
กระแสตามที่แม่
สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ดใบ
มีใบโพธิ์ ใบพลู
ใบพลูกับใบ
มีใบคูณ
อันละเจ็ดใบบ่
แม่นครับ
ใบคูณ
แล้วก็
พลู
โอ้ นี่พลูอยู่ แพทย์
โอ้ หญ้าแพรก
หญ้าแพรกแล้วก้อนหิน
ฮะ
ก้อนหิน
ก้อนหินใส่ทำไม
ก้อนหินเนี่ย ฮะ นี่เด้ อยู่นี่ไหม อันนั้นบ่มีเด้
อย่างละเจ็ดใบบ่ อย่างละเจ็ดใบบ่ อันนี้แป้ง แป้งอีหยัง
โอ้ อันนี้เป็นของดีเพิ่นเอามาใส่ให้ เวลาเพิ่นสวดยัตต์ของครูแป้ง
หมายถึงว่าแป้งทาหน้า
บ่ครับ
มงคลบ่
บ่ บ่แม่น บ่แม่น ชื่อคน ชื่อคน
ชื่อเขา
เออ เขา
นึกว่าแต่แป้งทาหน้าอะไรเงี้ย
บ่ ชื่อเขา เขาเอาของดีมาใส่
เป็นพระเป็นอะไรพวกนี้
แม่น แม่นครับ แม่น
มีหญ้าแพรก มี
แม่น มีหญ้าแพรก มีดอกไม้
อ๋อ มีก้อนหิน ดอกไม้ ก้อนหิน
เออ อันนี้หญ้าแพรก
หญ้าแพรก
ครับ
ใบพลู ใบโพธิ์
แม่นครับ ใบพลู และใบโพธิ์ ใบคูณ
ใบคูณ
ครับ แล้วก็ใบยอ
ใบยอ ครับ ใบคูณ ใบยอ อย่างละเจ็ดใบ
แม่นครับ
ใส่บาตรหมดแล้ว เท่าไหร่นี่ แตกไปยังนี่ แตกไปยัง
มันสิแตกใส่ 3 บาท
แตกใส่ 3 บาทติ
ฮะ แตกใส่บาตร
บาทนี่ล่ะ ใส่แล้ว เปลี่ยนมา เปลี่ยนมา ใส่ เงินหน่อยอยู่ เงินใบนี้ มา 200 ใบนี้
ไม่เอาอย่างเขา ให้เจ้าคน มาเป็นมิตรกับเรา อย่าหลงพวกเขา เหล่าอันธพาล
ตาลาย
แท้อกแม่ทุกคน อยากเห็นโลกตน นั้นมีราคา
เจ้าเด้อ
บ่ใส่แก่เด้อ
อันนี้คือคนสั่นเด้อ
เอาเสื้อไปมันก็ยาวเลย
บ่ บ่มือเลย เขาจะมาส่งกัน
ไม่ยอมส่งเสียและเฝ้าอบรม จนจบประถม ป.4 ศึกษา ไม่ขุ่นไม่เคืองหมดเปลือง
ไปแล้วก็
ไม่ว่าอุตส่าห์ก้มหน้าหามาให้เรา หนังสือ
มันหัวกันก็ไม่แก้วอะ
พร้อมค่า
เป็นหยัง คือเป็นผืนตัวนี้ เออ เจ้าพักไปนะ เขาเจ้าบ่พัก แก้ตีน แต่แล้วบ่
เดียวกันเลย ปาดเลย เดี๋ยวจะเสร็จไหม คัตเตอร์ คัตเตอร์
จะไว้ จะไว้ ไปแล้ว บักคำเอาหยังมาใส่ไป
คัตเตอร์
โอ้ เดี๋ยวห้อยไว้เลย
ยืดดีๆ นะ เพื่อนนะเพิ่ม ว่าอันนี้ผ่านเนี้ย จะมาเพิ่มกันเอา เอาปากมันจะเพิ่ม
เอามาเดี๋ยว
แก้มข้าว
คือผ้าไหมบ่